โอเคครับน้อง วันนี้นะครับก็จะมาดูข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร แล้วก็ general chemistry ม.เกษตรนะครับ โดยข้อสอบข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ final นะครับในบทจลพลศาสตร์นะครับ เรื่องกราฟของพลังงาน โดยกราฟของพลังงานเนี่ยที่น้องจะเจอในข้อสอบเนี่ยนะ มันไม่ใช่กราฟง่ายๆนะครับ มันจะเป็นกราฟของปฏิกิริยาที่มีหลายขั้นตอนนะครับ แล้วโจทย์เนี่ยมันจะให้รูปกราฟมาแล้วก็ถามเราเยอะแยะเลยมากมายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความรู้ที่เราจะทำในโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ แต่ว่าอธิบายได้ไม่หมดนะครับ จะอธิบายเฉพาะเนื้อหาที่ใช้ในการทำโจทย์ข้อนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มเติมหรือยังไงอย่างเงี้ยก็ไปติดต่อเรียนกับพี่ได้เพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกเลยกราฟของ พลังงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเนี่ยนะ สมมติพี่วาดกราฟขึ้นมาหนึ่ง เป็นปฏิกิริยานี่แล้วกัน x ไป y แล้วกันเอาคิดง่ายๆนะครับ ปฏิกิริยา x ไป y เนี่ยส่วนที่สำคัญนะครับที่น้องจะต้องจำนะครับก็คือบนยอดเขาก่อน บนยอดเขาเนี่ยสมมุติว่าพี่ให้ชื่อว่าเป็นตัว A เนี่ยนะครับ สารที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยหรือระดับพลังงานที่อยู่บนยอดเขาเขาเรียกว่า สารก่อกัมมันต์นะครับ สารก่อกัมมันต์นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> สารก่อกัมมันต์หรืออาจจะเรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์ก็ได้ ตอนนี้มาดูค่าพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา สมมติว่าปฏิกิริยาเนี้ยมันเป็น x ไป y ถูกต้องป่ะสมการของมันเนี่ยคือ x ไป y นี่คือสมการปฏิกิริยา พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาอยู่ช่วงไหน จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงจุดบนสุดของตัวกราฟ ลากมา จนถึงระดับ ของตีนเขาฝั่งซ้าย หรือว่าตีนเขาของฝั่งที่เป็นสารตั้งต้นนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าพลังงานของสารตั้งต้นนะ ฝั่งขวานี่เรียกว่า product นะครับ เพราะว่าภูเขาของเราก็จะมี2ตีน2ด้านใช่ไหมสารตั้งต้นกับ product ฝั่งซ้ายสารตั้งต้นฝั่งขวา product ดังนั้นเนี่ยพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา ในภูเขาแต่ละลูกเนี่ยนะครับ ให้ลากจากจุดบนสุด หรือว่าลากจากสารเชิงซ้อนกัมมันต์มาสิ้นสุดที่ตีนฝั่งซ้ายเสมอ ตัวนี้แหละครับคือ range ของพลังงานก่อกัมมันต์หรือว่าพลังงานกระตุ้น สัญลักษณ์ย่อมันก็คือ EA นะครับนะตัวนี้คือพลังงานกระตุ้น ส่วนแรกที่น้องจะต้องรู้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย แล้วความร้อนของปฏิกิริยา หรือว่าพลังงานของปฏิกิริยารวมดูที่ไหน พลังงานของปฏิกิริยารวมของ x ไป y เนี่ย มันจะเป็นช่วงระหว่างตีนเขาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา หรือว่าเป็นช่วงนี้ นะพี่ใช้สีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นช่วงระหว่างตีนเขาฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ตัวเนี้ยคือพลังงานของปฏิกิริยาเรียกว่า delta H นะครับ เป็น delta H ของปฏิกิริยานะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้พอเรารู้ข้อมูลแล้วว่ามีปฏิกิริยา1อันจาก x ไป y เนี่ยนะครับ สารที่ควรจำมันแรกคือสารที่อยู่บนยอดเขาหรือว่าสารก่อกัมมันนะครับแล้วก็ค่าพลังงานกระตุ้นพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยานั้นๆลากจากจุดบนสุดสิ้นสุดที่ตีนเขาฝั่งซ้ายแล้วก็ความร้อนของปฏิกิริยาหรือพลังงานรวมของปฏิกิริยาก็จะเป็นช่วงระหว่างซ้ายสุดกับขวาสุดนะครับ ตอนนี้มันตอบคำถามกันเขาบอกว่า รูปด้านบนแสดงพลังงานปฏิกิริยาของ A ไป Z และก็ให้ตอบคำถามกไก่ จากแผนภาพสารที่สามารถเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันได้แก่อะไรบ้าง สารเชิงซ้อนกัมมันก็คือสารที่อยู่บนยอดเขาในที่นี้ น้องเห็นก็จะมีอยู่2ตัวคือมี A กับมี F ใช่ไหมแล้วก็เลือกไปว่า ใช้แค่สีนี้แล้วกันนะสีแดงแล้วกัน เลือกไปว่าเป็น E กับเป็น F นะครับ ต่อไป ปฏิกิริยาใดต่อไปนี้เป็นปฏิกิริยาที่มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงสุด คำว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงสุดเนี่ยปฏิกิริยานั้นจะต้องมีพลังงานกระตุ้นหรือ EA เนี่ยต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่า EA ต่ำปฏิกิริยาเกิดได้เร็วเกิดได้เร็วก็อัตราการเกิดสูงนะครับ ข้อนี้ ปฏิกิริยามันมีอยู่2ขั้น ใช่ไหมมันมี2ปฏิกิริยาย่อย A ไป B แล้วก็ B ไป C นะครับไอ้ลูกเนี้ยนะครับเป็นปฏิกิริยา A ไป B ส่วนในลูกนี้เป็นปฏิกิริยาของ B ไป C นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดู <coughs> ปฏิกิริยา A ไป B กับ B ไป C เนี่ยว่าใครมีพลังงานกระตุ้นต่ำกว่า พลังงานกระตุ้นของ A ไป B ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องลากจากจุดบนสุดไปสิ้นสุดที่ตีนเขาฝั่งซ้ายนี่นะครับอันนี้ก็คือพลังงานกระตุ้นของ A ไป B นะครับ ส่วนพลังงานกระตุ้นของ B ไป C ก็วาดเหมือนเดิม บนสุดสิ้นสุดตีนเขาฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับก็สิ้นสุดตรง B เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น EA ของ B ไป C เขาบอกว่าอันไหนมีอัตราปฏิกิริยาสูงสุด EA ต่ำสุดน้องก็เทียบกันระหว่าง AB กับ BC เนี่ยน้องสังเกตเห็นว่าพลังงานกระตุ้นของ B ไป C เนี่ยนิดเดียวเองเลนส์มันนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้จะมีอัตราการเกิดสูงที่สุดนะครับแล้วก็เขียนไป ก็เป็น B ไป C นะครับ คอควายข้อใดแทนพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา B ไป C พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา B ไป C เนี่ยก็คือตรงนี้ที่เราวาดไว้อันที่แล้ว จากเลนส์เนี่ยนะครับเขาก็จะให้ตอบอยู่ในรูปของ x กับ y เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาเลนส์นี้เนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่า มันจะเกิดจากการเอาเลนส์ของ y ลบด้วยเลนส์ของ x เห็นป่ะ y ลบ x จะเท่ากับเลนส์ตัวนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ ก็จะตอบช้อยที่4นะครับ ต่อไปงองู ข้อใดแสดง delta H ของปฏิกิริยา B ไป C และ A ไป C ตามลำดับ delta H ของปฏิกิริยา B ไป C ก่อนนะ B ไป C นะครับ delta H เนี่ยมันจะอยู่ใน range นี้ เดี๋ยวพี่จะใช้ปากกาสีม่วงแล้วกันนะ เอาเส้นใหญ่ๆเลย พลังงานของปฏิกิริยา B ไป C เนี่ยก็เกิดจากช่วงระหว่างซ้ายสุด ไปยังขวาสุดนะครับ ซ้ายสุดไปขวาสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ตอบอยู่ในรูปของ x กับ y น้องจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นช่วงนี้ นะครับเป็นช่วงนี้ มันจะประกอบไปด้วย x บวกกับ z ถูกต้องป่ะ x บวกกับ z เท่ากับเส้นสีม่วงเลนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นได้ละ b ไป c นี่คือ x บวก z ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพลังงานกระตุ้นของ A ไป C อยู่ช่วงไหน A ไป C เนี่ยก็เป็นจุดตีนเขาซ้ายสุด นะครับ ไปยัง ตีนเขาขวาสุดก็คือเป็นช่วง range นี้นะพี่ก็จะใช้เป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ เห็นป่ะ A นะครับนี่ตรงกับฝั่งซ้าย นี่สีนี้เนี่ยจะงงนะเห็นป่ะ ไปยังนี่ตีนเขาฝั่งขวาระดับพลังงานของ C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า I delta H เนี่ยนะครับ ของ A ไป C เนี่ย range มันจะเท่ากับตัว Z เลยเห็นนะ เห็นป่ะ range นี้เท่ากันตัว Z นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ตอบไปว่าเป็น Z ตรงกับ choice ไหนแล้วก็ไปดูมันก็จะตรงกับ choice ที่ 1 นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นสไตล์โจทย์ข้อสอบนะครับ ถ้าใครได้เรียนกับพี่ก็จะได้ ข้อสอบเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เรียนแบบลึกซึ้งกว่านี้ด้วย โจทย์มาแนวไหนก็ทำได้หมดนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พี่มีข้อสอบใหม่มา เดี๋ยวก็จะมาเฉลยให้อีกอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ